สวัสดีครับผม วันนี้ทั้งวันบ่ได้เฮ็ดหยังเลย มื้อนี้เบิดมื้อบ่ได้เฮ็ดหยังเลย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเท่าไหร่ ก็ออกกำลังกาย ก็ถือว่าเฮ็ดงานออกกำลังกายไปเรื่อยเนาะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดหยังนะครับผมเนาะ มื้อนี้วันหยังเด้ ซักเสื้อผ้า ซักเสื้อผ้า บ่ได้ซักเสื้อผ้าหลายมื้อแล้ว เสื้อผ้าเต็มอยู่ โอ้ เห็นไหม มันคือบ่งามแท้หม่องลอยกระทง มันคือบ่งามแท้หม่องลอยกระทง เดี๋ยวไปหาตัดใบตองมาลอย มาเฮ็ดกระทงลอยกันนะ เฮ็ดกระทงลอยผู้เดียวกันนะ อีหล่าน้อยก็บ่อยู่ หล่าต้นอ้อน้อยก็บ่อยู่ บ่มีคนมาเฮ็ดซอยพ่อแล้วบัดนี้กระทง คิดถึงต้นอ้อนะ คิดถึงต้นอ้อนะ <coughs> เดี๋ยวไปตัดใบตองกัน ไปเอาใบตองคือเก่าล่ะ เอาใบตองมาเฮ็ดกระทง ใบตองมันเป็นใบกล้วยป่านะครับ มันใบใหญ่นะครับ ใบกล้วยป่าใบใหญ่ โอ้ นก นกเยอะนะ ช่วงนี้นกเยอะนะ ข้าวมันเป็นโรค หรือมันโดนยาฆ่าแมลง มันไหม้หมดเลย เป็นแถวเลยอะ มันไหม้เป็นแถวตรงที่มันมีน้ำขังเนี่ย มันน่าจะเป็นอะไรนะ เขาเรียก <coughs> เรียกว่าอะไรนะ ไอเนี่ย ไอโดนยาฆ่าแมลงอะ เพราะว่ามันไหม้นะครับ ข้าวในนามันไหม้ มันไหม้ลงเลย มันเหมือนกับโดนยาฆ่าหญ้า พวกยาฆ่าหญ้า ยาคุมหญ้าอะไรเงี้ย เพราะว่าน้ำมันไหลมาเนาะ เวลาฝนตกมันไหลมา ไม่รู้ไหลมาจากไหนอะ ถ้าทุกคนเห็นอะ มันไหลมาตามทางก็ไหลลงทุ่งนานะ เบิ่งข้าวไหม้ ข้าวไหม้เนี่ย เห็นไหม เป็นเวิงเลย มันเหมือนกับโดนยาฆ่าแมลง หรือยาไอ้ฆ่าหญ้าอะไรเงี้ย มันไหม้ ข้าวไหม้ หาใบตองกัน เอาใบตองจักใบสองใบกัน แม่ย้อย แม่ย้อยเอ้ย อยู่บ่น้อ แม่ย้อยอยู่บ่ อยู่อยู่บ่ ขอใบตองให้เด้อ แม่ย้อย ขอใบตองให้เด้อ เพิ่นบ่เห็นเว้ย ขอใบตองให้เด้อ มาเบิ่งใกล้ๆ ดู ลาวบ่เห็นข่อยเด้ ยืนบังเสาอยู่ จ๊ะ <laughs> ขอใบตองให้เด้อ นี่ครับผม มันเป็นใบกล้วยนะ ใบกล้วย ใบใหญ่ <coughs> แล้วก็ว่ามันเป็นบ้านี่ มาขอใบตองเฮือนเจ้าของ ขอได้บ่นี่ ใบตองขอได้บ่
ได้ ได้
โอ้ ได้นะ นึกว่าบ่ได้ เห็นแนมหน้า เห็นแนมหน้านึกว่าบ่ได้
มึงเด้อ
บ่ล่ะ ใจเย็นๆ มึงกับไผดูนี่ ฮะ โอ้ มึงกับไผ มึงกับหมาบ่ <laughs> นึกว่ามึงกับลูกชาย นี่ครับ พ่อใหญ่ทนแล้วก็ดายหญ้าแบบสะอาดสะอาดแล้วล่ะ พ่อใหญ่ทนแล้วดายหญ้า แล้วเสียหญ้านะครับผม เออ ระวังอยู่ ระวังอยู่ นี่ใหญ่ เอ้ย นี่แหละครับผม อยู่บ้านนี่แหละก็ได้เบิ่งผู้เฒ่าย่างไปย่างมา ระหว่างบ้านข่อยกับบ้านพ่อกับแม่นี่แหละ เดินไปเดินมา เราอยู่ไม่ไกลกัน อยู่แค่นี้ก็เดินมา เดินไปเดินมาได้ยินเสียงพ่อเสียงแม่อยู่ล่ะ บางคนก็ว่าคือเฮ็ดบ้านไกลแท้ ที่เพิ่นยกให้ ที่อยู่ ที่ไปเฮ็ดเฮือนอยู่หั่น เฮ็ดบ้านไว้ไกลพ่อไกลแม่อันบ่ พ่อกับแม่ผมเพิ่นยกที่ให้ ให้ทำมาหากิน ให้สร้างเนื้อสร้างโต ให้สร้างบ้าน ส่วนบ้านหลังเนี้ย บ้านที่พ่อกับแม่อยู่นี่ก็จะเป็นของพี่ชาย เออ บ้านที่พ่อกับแม่อยู่นี่ก็พี่ชายลาวก็สิอยู่ เออ ลาวบ่มีครอบครัว ลาวก็สิอยู่ เออ เพราะว่าลาวอยู่กับพ่อกับแม่มาแต่ พี่ชายก็อยู่กับพ่อกับแม่มาตั้งนานแล้ว ผมก็เพิ่งจะได้มาอยู่นี่แหละ เราก็เลยถือว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้าน ก็คือบ้านหลังนั้นก็เป็นบ้านพี่ชาย พี่แหล่ พี่แหล่ แต่ว่าผมก็เลยมาเฮ็ดบ้านอีกหลังนึงเป็นของเจ้าของไว้ เป็นมรดกตกทอดให้น้องต้นอ้อ เป็นไว้ให้น้องต้นอ้อ คนเราอะสมัยทุกวันนี้มันหายากครับ พื้นที่นะครับ หาที่หาทาง หาที่หาทางหายากนะครับผมเนาะ เพราะฉะนั้นที่มีอยู่แล้วก็ต้องควรรักษาไว้นะครับ อันสิ่งนั้นที่เป็นพ่อกับแม่เพิ่นยกให้ เฮาก็ควรรักษาไว้ ผมก็เลยมาดูแลที่พื้นที่ของตัวเอง เพราะว่าเพิ่นยกให้ เฮาก็ต้องรักษาไว้ อย่าปล่อยปละละเลย ถิ่มฮ้างสละ ก็เลยได้มาอยู่จั่งซี้ล่ะ อยู่ใกล้พ่อใกล้แม่ อยู่นำเฮือนนำซานเจ้าของนี่ล่ะ เดี๋ยวบัดนี้สิตากใบตองไว้นี่เด้อบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย ตากใบตองไว้นี่ก่อน เด้อ อย่ามากัดของกูเด้อ ไอ้วานอนเอ้ย อย่ามากัดเด้อวานอนเอ้ย เบิ่งเด้อ วานอน เบิ่งเด้อลูก บักหลาเบิ่งเด้อ นี่ครับหมา บักวานอนครับผม พ่อใหญ่ทนตั้งชื่อบักวานอน มันนอนดีครับผม สรุปแล้วเป็นหมาหรือเป็นลิง ชื่อวานอนเนี่ย ฮะ หาวานอน วานอน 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 บักนอนดู มันนอนดู พ่อใหญ่ทนได้ตั้งชื่อมันว่าวานอน มันนอนดีครับผม นี่ตัดใบกล้วยมาแล้ว มาเฮ็ดกระทงหลงทางมื้อแลงนะครับผม ตัดใบกล้วยมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ทำอะไรดีวะ ลงน้ำซะบ่ ตัดแต่งข้างล่าง แต่งหม่องไอ้ลอยกระทงมื้อแลงไง เพราะว่ามันฮกนะเนี่ย มันฮก มันฮกนะ FC เราจะตัดแต่งให้มันกว้างขวาง พู้นพ่อใหญ่ทนก็อยู่พู้น อยู่กับเล้าเป็ด คอกเป็ดคอกไก่ลาวพู้นล่ะ พ่อใหญ่ทนก็ได้ ชีวิตบ้านๆ เฮาครับผม ไปดิ้นรน บ่ได้ดิ้นรนอีหยังหลาย อยู่แบบบ้านๆ ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ บ่แม่นหยังดอกที่มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เพราะว่าซักเสื้อผ้า บ่มีเสื้อผ้าใส่แล้ว มันครึ้มมาหลายมื้อ ก็เลยบ่กล้าซัก มื้อนี้ก็เลยตัดสินใจซักเสื้อผ้าซะ บัดนี้พอซักเสื้อผ้าปุ๊บ บัดนี้ต้องได้นั่งเฝ้าได้บาดทีนี้ <laughs> ประมาณนั้น โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย